สวัสดีค่ะเนยปภาดาเองค่ะ รับบทเป็นฟากฟ้านะคะ ในละครเรื่องเกาะรักกลหัวใจค่ะ คุณบิวอรพลเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกที่บอกเลยว่าสนุกมากๆ เป็นการทำงานที่แบบแฮปปี้แล้วเรารู้สึกว่าเหมือน energy มันเท่าๆกันเวลาเข้าฉากด้วยกันคือไม่มีใครยอมใครอันนี้คือแบบสนุกมากๆค่ะสำหรับการร่วมงานกับบิวค่ะใช่แล้วก็ละครเรื่องนี้นะคะ เป็นละครเรื่องแรกที่เราได้ร่วมงานกับเด็ก เด็กนี่คือ 5 ขวบเองนะคะ น้องฟูกะ แต่ว่าบอกเลยว่าไม่เป็นอุปสรรคในการทำงานเพราะว่าน้องเก่งมากๆ บอกเลยว่าคุณผู้ชมที่ดูละครเรื่องนี้จะต้องตกหลุมรักน้องฟูกะแน่นอนค่ะ ถ้าสมมติว่าต้องติดเกาะ1วัน item ที่จะพกไปก็คือโทรศัพท์ค่ะ เพราะว่าถ้ามีโทรศัพท์เนี่ยเราก็จะบอกได้ว่าเฮ้ยนี่ติดเกาะอยู่หรือถ้าต้องการความช่วยเหลือก็จะต้องโทรบอกคนข้างนอกให้มาช่วยเราได้ ค่ะยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ฟากฟ้าด้วยนะคะ มาร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปว่า เรื่องราวของฟากฟ้าเนี่ยจะเป็นยังไงจะลงเอยแบบไหน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมนักแสดงจากเกาะรักกลหัวใจด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา 20:30 นทางช่อง7 HD กด35 ฝากด้วยนะคะ เกาะรักกลหัวใจค่ะ